สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแจ้งสิพามาเลาะเบิงป่าเนาะค่ะพี่น้อง อันหน้าฮ้อนแล้วเมืองนอก มาเลาะเบิงหม่องว่าบัดเที่ยได้มีหม่องปลูกผักกินเนาะค่ะพี่น้อง หน้าฮ้อนค่ะ มีเท่านี้ล่ะเพิ่นสิให้เซาบ่สิมาเซาหม่องปลูกผักเพิ่นค่ะพี่น้อง สิตั้งใจ หน้าฮ้อนพอได้ปลูกบักพริก สั่งเบี้ยบักพริกเพิ่นไว้เป็นร้อยเนาะค่ะพี่น้องสิปลูกไสถ้าบ่มีที่เลยมาหาเบิ่งที่ค่ะพี่น้อง นี่ มือมือนี่สิให้เบิ่งหม่องที่ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามันได้ผลผลิตจั่งใดเดี๋ยวยายแจ้งสิให้เบิ่งอีก ยายแจ้งสิพยายามอันถ่ายตอนเริ่มต้น มื้อนี้บ่ทันได้เริ่มค่ะพี่น้อง มาเบิ่งดินมาเบิ่งหม่องสิปลูกก่อน เบิ่งค่ะพี่น้องสิมานั่นสิมาหาหม่องปลูกสิมาหาหม่องลง แต่ว่าเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องว่ามันสิได้ว่าถ้ามันยายแจ้งเริ่มมื้อใดหรือว่าเริ่มเอาเบี้ยลงมื้อใดสิบอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งหม่องสิปลูกซะก่อน ประมาณจักครึ่งงานนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งก่อนว่าสิได้ปลูกได้จักต้นเนาะค่ะพี่น้อง นี่สิได้มาไถมากุนดินมาลงซะก่อน บะกาเบี้ยบักเขียไว้กาเบี้ยบักพริกซื้อเบี้ยบักพริกไว้พร้อมค่ะพี่น้องซื้อติดต่อเบี้ยบักมะละเพิ่นไว้นำจักเพิ่นสิได้ให้บ่ได้ให้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าซั่นถ้ายายแจ้งลงมือลงดินมื้อใดเนาะยายแจ้งสิให้เบิ่งนำเด้อค่ะพี่น้อง ไปก่อนมื้อนี้สวัสดีค่ะ